ถ้าตามันเหินบ่เป็นหยัง ปีละ 2 ปี เข้ามาเลย เข้ามาจับเลยบ่เป็นหยังมาจับเราจับแม่เรานี่เลย จับได้รูปได้ จับรถเป็นหยังจับเลย จับนี่เราก็ได้ขอจับแดดจับนี่ มารูปโฟกัสโฟกัส
ตื่นไปเลยเนาะ
เขาตื่นเขาเอง เขาตื่นเขาเอง ลิ้นอยู่นี่แหละบ่ไปใส่แล้ว
คืออยู่แบบนี้ เขาดีกว่า
อ่ะขอเงินนะเพื่อนเนี่ยขอเงินนะสาวงาม สาวงามมานี่สองคนสามคนนี่ก่อนเพื่อน จะกินก็กิน จะกิน เออ เจ้าให้เราจับก็ได้ เจ้าเดียอยู่เอาไก่ให้เราจับเอาเลยให้แม่สร้างจับเอาเลย
เราคือเทียนเอาเงินให้ไล่เนี่ยให้เรามาอยู่นี่แห่งช่องเลยครับ
อ่ะครับเก็บ
จับเงินให้เลย
บน
เอาผู้นี้ก็จะนี้ผู้นี้ก็เอาให้เอา
อันนี้เอาให้ตัวน้อย เรายังไม่พูด
จับหน่อยหนึ่ง
แอบเอา เข้ามาเลยเจ้าเข้ามาใกล้ๆคนนี้น่ะ โอ้ยเจ้าที่ย่านอยู่เจ้ามือแต่คลองอย่างเดียวเจ้าบ่ต้องเบิ่งซานเจ้าจะเบิ่งซานแล้วเจ้ายานเลย
ค่อยชี้ยับเอาให้เด็ก โดนน้อยฮีตื่นจะไปห้องแห้งอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ว่าเราที่จับน้ำเจ้าดิ เออนี่เราก็ จะหอบป้าข้ามไปกันเลยน่ะ
ไม่ได้เห็น
เจ้าไปเห็นฉันตรงนี้ก็มีตื่นสร้างมาห้าโล
โดยเฉพาะเจ้าเหรอ
บางแฮกก็มา ขี้หายเห็นว่าขี้หาย
มาเบิ่ง การนอนเฝ้าสร้างมาเบิ่งตู้มื้อใดบ่มีจะเทื่อเบิ่งเต้นน่ะมีแต่เต้นเฝ้าตลอด
เสียคัดคาดสร้างเหมือนนะขอ อย่าได้อย่าให้น้ำลายหื้อเลยเจ้า
รูปรถจะรูปรถบ่เป็นหยังจับแท้ๆบ่เป็นหยังจับเลย ลูกศิษย์ นะ เอาขอบใจเพิ่นแน่ขอบใจเพิ่นแน่ขอบใจ
กล้วยสร้างกล้วยสร้างกล้วยสร้างพี่น้องกล้วยสร้าง
จับเอาของสิง
โอ้ยเพื่อนหมดเลย อุ้ย
นั่นแหละเสน่ห์น่ะ
ชนีเจ้าระวังไว้รถแห้งมันคัดเลยนะ
บ่ถ้าปาดออกไว้ปาดออกเท่าไหร่เขาจะจักได้เด้
โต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 คนห้างสร้างก็น้ำลายสร้างเสียมันเปี้ยเจ้ายาเนี่ย แต่เขาเป็นโรคเบาหวานเขายังมาโตกับน้ำเงี้ยวนี้ไปกินไหนโตแท้เขาเป็นมะเร็งนะ เออ วันนี้ย่ามันเป็นละเสือมันห้าโรคหักไหนมากินเลย
ສະບາຍດີ ມາແຕ່ໃສເນາະ?
ມາແຕ່ <laughs> ຕົກໃຈ ມາແຕ່ຫຼວງນ້ຳທາ.
ອໍ ສາວຫຼວງນ້ຳທາເນາະ.
ສາວຫຼວງນ້ຳທາ.
ສາວຫຼວງນ້ຳທາ ມາງານບຸນຊ້າງເນາະ. ໄດ້ຂີ່ຊ້າງແລ້ວບໍ່ເນາະ?
ຍັງ ກຳລັງຊິຂີ່.
ໂອ້
ຂີ່ຕົວນີ້ນະ.
ໃຈກ້າຢູ່ຕິ? ກ້າຢູ່ເນາະ. ໃຈບໍ່ກ້າບໍ່ໄດ້ຂີ່ຊ້າງງາເລີຍເນາະ.
ແຕ່ຕ້ອງຂີ່ຊ້າງງາ.
ເປັນຈັ່ງໃດມາທ່ຽວງານບຸນຊ້າງປີນີ້ ມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນ ມ່ວນ ຫາກໍໄດ້ເຫັນຊ້າງຕັ້ງແຕ່ມາ.
ແລ້ວຈະຢູ່ຈັກມື້ເນາະ?
ເອົາ ກັບມື້ນີ້.
ກັບມື້ນີ້ແລ້ວ.
ບໍ່ກີ່ຊົ່ວໂມງນີ້ແຫຼະ.
ແລ້ວປີໜ້າຊິມາບໍ່? ຫຼືວ່າຄັ້ງແລກບໍ່ ມາງານບຸນຊ້າງ?
ແມ່ນຄ່ະ.
ເພິ່ນຢາກຢ້ານຊ້າງເນາະ.
ໂອ້ຍ ຢ້ານຕົກໃຈ.
ຕົກໃຈເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຂີ່ຈັກບາດບໍ່ຊ້າງນະ?
ຍັງ ກຳລັງຊິຂີ່.
ໂອເຄເນາະ. ດຽວມື້ນີ້.